สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเล็กก็พามาดูนะคะต้นอ่อนผักบุ้งนะคะที่ครูเล็กนะคะปลูกไว้เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ได้ทราบดีอยู่แล้วว่าผักบุ้งนั้นนะคะมีประโยชน์มากมายนะคะต่อร่างกายของเรานะคะ ก็อย่างเช่นนะคะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ แล้วก็บำรุงสายตา และก็ที่สำคัญเลยนะคะ ผักบุ้งก็เป็นผักนะคะที่สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้หลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นนำไปผัดนะคะนำไปแกงส้มหรือว่านำไปเป็นผักสดก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ครูเล็กก็กล้าการันตีเลยนะคะว่าเป็นผักที่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะก็ได้นำผักบุ้งนี้มาทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นผักเพื่อสุขภาพนะก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะจำหน่ายในราคาถุงละ ยี่สิบ บาทนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเรานะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นต้นอ่อนผักบุ้งบายครูเล็กนะคะ ประโยชน์ก็เหมือนกับที่ครูเล็กได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะต่อร่างกายมากมายนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา